สวัสดีครับท่านผู้ชม ประเด็นที่จะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ มีความเชื่อที่ทำให้คนเราเข้าใจผิด นั่นก็คือ โรคเกาต์นี่เป็นโรคของเพศชายเท่านั้น ท่านผู้ชมครับ มีสตรีวัยกลางคนท่านหนึ่ง มีอายุราวๆห้าสิบเศษ ไปพบแพทย์ด้วยอาการปวดข้อ แพทย์ได้ทำการตรวจสตรีท่านนั้น พร้อมกับให้ความเห็นว่า โรคที่เธอเป็นนั้นอาจเป็นโรคเกาต์ก็ได้ จากคำบอกเล่าของแพทย์เนี่ยนะครับ ทำให้สตรีท่านนั้นเกิดความสงสัย พร้อมกับตั้งคำถามว่า โรคเกาต์เกิดในผู้หญิงได้ด้วยหรือ ท่านผู้ชมครับ ความเป็นจริงมีอยู่ว่า โรคเกาต์ที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น มันเกิดขึ้นกับคนได้ทั้งเพศหญิงและเพศชาย ในเพศชายนั้นจะพบได้บ่อย โดยมันเกิดขึ้นในช่วง สามสิบถึงห้าสิบ ปี ส่วนในหญิงนั้น ในช่วงที่มีอายุน้อยนะครับ จะไม่ค่อยพบเป็นโรคเกาต์ เหตุผลก็เพราะว่ากรดยูริกในกระแสเลือดของเขาเนี่ยจะอยู่ในระดับต่ำ จึงเป็นเหตุให้สตรี ที่มีอายุน้อยมีความเสี่ยงต่ำต่อการเกิดโรคเกาต์ แต่พออายุย่างเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเมื่อใด ระดับยูริกแอซิดในกระแสเลือดจะสูงขึ้น เป็นเหตุให้สตรีวัยดังกล่าว มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคเกาต์ได้ เช่นว่าสตรีวัยหมดประจำเดือนกับเพศชาย จะเกิดเป็นโรคเกาต์ได้พอๆกัน จากผลการศึกษายังรายงานต่อไปว่า สตรีวัยหมดประจำเดือนนั้น มีโอกาสเกิดโรคเกาต์ได้มากกว่าหญิงอายุน้อย โดยสรุปจะเห็นว่า โรคเกาต์ที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น มันสามารถเกิดขึ้นกับคนทั้งเพศหญิงและเพศชาย ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ